สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ 2 มกราคม 2560 นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ว่าจะพาทุกท่าน เดินดูสวนยาง ยามเช้าด้วยกันนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ น่าจะ อยู่ราวๆ 20 องศานะครับ ก็เย็นอยู่เหมือนกัน เมื่อคืนนี้ก็พาชม สวนยางตอนคืนแล้วนะครับ นี่เลยพา ดูสวนยางตอน ประมาณสัก 7:05 น.อันนี้คือต้นกฤษณานะครับ ที่พูดไว้ว่า อีก สัก 50 ปีคงได้ เจอแก่นมันบ้าง แต่ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะครับ สำหรับแปลงนี้ เมื่อคืนเขาหยุดพักไม่ได้กรีดยางนะครับ ยกเว้นแปลงร่าง คนงานกำลัง กรีด ตั้งแต่รู้สึกประมาณสัก เที่ยงคืนค่ะ ก็ยังกรีดอยู่ป่านนี้ยังไม่เสร็จเลย เดินกันต่อเนาะ หลงอยู่ต้นหนึ่งครับกลางแถวเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ ทำ ต้นพันธุ์ขาย แนวเขตนะครับ อีกฝั่งนึงก็เป็น เขตแดนของคนอื่นละ อาณาเขตทางนี้ก็ปลูกต้นประดู่ ต้นไผ่ กระโดดต่อ โดดข้ามต่อกันเลย ฮึบ ต้นก็ใหญ่แล้วนะ นี่น่าจะใกล้ เอาขึ้น ข้างบนหน่อยได้นะครับเพราะว่า น่าจะต่ำลงละ เกือบถึงตีนช้าง ทำไมไม่เอาขึ้นน่าจะขึ้นได้แล้วนะในความ ได้แล้ว มีปลาด้วยนะครับเนี่ยจะเป็นปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อย สระน้ำนะครับ บรรยากาศยามเช้า ด้านนี้ก็เป็นเขตแดนของ เรือนจำชั่วคราวนะครับเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว มกราปีนี้ถือว่าเป็น ปีที่แปลกนะจะว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละ นะครับพูดก็ลิ้นพันกันเลยหนาวๆ พูดอะไรไม่ถูก ปกติ เดือนมกราของแต่ละปี ตรงนี้จะแห้งไม่มีน้ำแล้วนะครับ เช่นเดียวกับ ต้นยาง ปกติ เวลานี้ ใบร่วงแทบจะหมดต้นแล้วนะครับก็ยังเห็น ใบสีเขียวก็ไม่เชิงเขียวแล้วนะ ปกติมันจะเริ่มเหมือนกับว่า ใบเริ่มซีดเริ่มแห้งแล้ว เตรียมที่จะผลัดใบลงมา ให้เย็น น่าต้องขึ้น ชักล่องใหม่ได้แล้วนะ จำหน่อยไม่แน่ใจว่า ความจำในโทรศัพท์ใกล้จะหมดแล้วหรือยัง ถ้าเต็มก็ เดินไม่ทั่วสวนนะครับ โอ้ย เมื่อก่อน ที่เห็นข้างหน้านะครับ จะเป็นสวนผลไม้แต่ด้วย ราคาเมื่อก่อนนี้สักย้อนไปสัก 7-8 ปีนี้ มันราคาถูกก็เลยเอายาง มาลงแซม ก็ยังพอได้กินบ้างนะครับในแต่ละปี มีต้นเงาะ มะพร้าว ขนุนก็มี กระท้อนข้างหน้านะ มะปราง มีต้นอะไรนะเนี่ย อันนี้ นึกชื่อไม่ออก ลูกอินนะครับลูกอินหรือลูกจัน ต้นอินต้นจัน มีกล้วยเล็บมือนาง คอหักละเอียดต้องตัด ต้นมังคุดนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ถมที่ไว้เพื่อจะ ปลูกบ้าน ก็ ปลูกยางแทนก็แล้วกัน ต้นสตอนะสูงใหญ่ดีไหม ต้นเงาะต้นกล้วยนะครับอันนี้ต้นเงาะไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลย ซ้ายมือก็เป็นส้มโอ นะครับ นี่ก็ อะไร <laughs> เรียกชื่อบางครั้งก็ไม่ออก ลองกองแหมลอง ข้างหน้านู้นก็ กระท้อนนะครับ ลีลาวดี พระปรางอยู่เบื้องหน้าสตอสะเดานะครับ ตอนนี้ก็คือมะม่วง สูงสูงเลย ทุเรียนนะครับต้นทุเรียน อ้าวกล้วยสุกแล้วนี่ เดี๋ยวต้องมาตัดแล้วนะครับ พาชมสวน